เนี่ยพี่น้อง มื้อนี้ยายแก้วไปเก็บเห็ดมันปูให้หมู่พ่อใหญ่ เบิ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ได้ประมาณ 3 กิโลนี่ล่ะพี่น้อง ยายแก้วไปตัดเอา ตัดเอา ตัดเอา ใส่มีดตัดเอาเลย ยายแก้วบ่มักเก็บดอกจ้ะพี่น้อง มันเฮ็ดความสะอาดยาก แล้วก็ได้ของแถมนำ ได้ของแถมหลายอยู่จ้ะ อันนี้ก็เห็ดแห้งยายแก้วตากไว้แจกพี่แจกน้องเด้อจ้ะ นี่แหละ มันสิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง แก้วตัดเคิ่งตัดเคิ่งดูเด้ เนี่ย แห้งเบิดละพี่น้อง หอมคือเก่า ยายแก้วกลับเมืองไทย ยายแก้วสิเอาไปฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้าเด้อ นี่แหละจ้า งามเห็ดมันปูบ่พี่น้อง ยายแก้วบ่มักเก็บเด้อจ้า เพราะมันดอกน้อย หลายหลายในป่า ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ที่มาเบิ่งคลิปยายแก้ว ขอบคุณหลายๆ จ้า เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ยายแก้วมาเก็บเห็ดมันปูเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าบ่สามารถถ่ายให้เบิ่งได้พี่น้อง ยุงมันหลาย แล้วก็ฝนก็สิตกนำล่ะพี่น้อง ยายแก้วสิฟ้าวเก็บฟ้าวเมือเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง ยายแก้วสิเก็บไปฝากหมู่พ่อใหญ่จ้า พี่น้องจะเห็นหยังนำข่อยบ่ นี่พี่น้อง งามบ่ มากับพ่อใหญ่เด้อจ้าเด้อ มากับพ่อใหญ่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้เพิ่นสิเฒ่าแล้วล่ะ เด้อเบิ่งยายแก้วสิเบิ่งว่าเพิ่นจะเอาได้บ่ อู้วาย งามอยู่จ้า งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งดอกนี้ก่อนว่าเอาได้บ่ เอาขาเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อน อุ้ย ขาแข็งอยู่จ้ะ ยายแก้วเอาขาเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่เอาดีกว่าพ่อใหญ่ ไม่เอา โน โน
เอา
เอานี่อ่ะ คัดดิ โอเค
จุ๊บ
เจออีกแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า แต่ว่าป่านี่ยายแก้วบ่เคยมาเด้อจ้าเด้อ พ่อใหญ่เพิ่นพามามื้อนี้ โอเค you come here first. ป่านี่พ่อใหญ่แล้วพาแวะจ้ะก็เลยแวะเบิงเบิงมันสิมีจักดอกเนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่เฮ็ดความสะอาดเด้อจ้ะเด้อโอ้ยได้บ่เนาะคือสีเหลืองๆล่ะพ่อใหญ่มื้อนี้ยายแก้วมาเก็บเห็ดมันปูไปฝากหมู่พ่อใหญ่จ้ะเต็มเลยพี่น้องแล้วก็แวะอันป่าอันนี้หน่อยนึง
None, none.
ได้ไหมโอเคเอาไปตากแดดโอเคจ้าโอเคจุ๊บ
จุ๊บ
โอ้ยโอนแล้วเอาบ่ได้ละจ้าดอกนี่ก็ส่งเข่าแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาได้บ่โอ้ยยังแข็งอยู่จ้ะยังแข็งอยู่ยายแก้วเอาเด้อพี่น้องเด้อดอกนี่แข็งโอเคไหม
Yes. Nice. Oh, king.
King เหรอ
No.
โอ้ no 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 cannot not good. ปาดเห็ดไข่มุกไหมแม่กับลูกพี่น้องดอกง่ายหนึ่งฮัลโหล <laughs> เบิ่งพี่น้องดอกบักง่ายหนึ่ง <laughs> แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วจ้าเอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะพี่น้องเนาะดอกใหญ่ๆพี่น้องป่าเพิ่นก็ใหญ่ๆอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ายายแก้วบ่เคยมาหรอกจ้ายายแก้วแวะซื่อๆโอ้ยเห็บขึ้นหัวแหมไปตาสร้างเห็บอีดีเด้พี่น้องจักมันมาไตมาแต่ทางไหนมันมาขึ้นหัวเฮาแหมอันนี้แม่นเห็ดคิงบ่เอ้ยแม่นเห็ดไข่บ่พี่น้องแม่นบ่ขาบักใหญ่หนึ่งแต่ว่ายายแก้วบ่เก็บดอกจ้าจักเห็บเพิ่นมาขึ้นเฮาได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าตอนเฮาวางกระเป๋ากับบ่ฮู้เพิ่นขึ้นเพิ่นไต่ขึ้นน้ำหูน้ำอันนี้เฮาแหมเห็นมันดอกใหญ่ก็เลยเอาอะพี่น้องเห็ดมันปูนี่โอ้ยเฮ็ดความสะอาดยากพี่น้องยายแก้วก็เลยบ่มักเก็บถ้ายายแก้วเก็บก็ยายแก้วก็ตัดเอาตัดเอาโลดยายแก้วว่าอันนี้หรอกบ่มักเก็บเลยพี่น้องมันดอกหน่อยเก็บยากนำแต่ก็ง่ายนำพี่น้องเอ้ยเห็ดมันปูนี่เพิ่นไปเจอเห็ดมันปูป่าไงเพิ่นบ่บอกข่อยพี่น้องเพิ่นย่านข่อยไปเก็บเพิ่นขี้คร้านท่าโอ้ยยุงยุงเอาเร็วๆเบิ่งพี่น้องเก็บจักเล็กจักน้อยเห็นก็อดเก็บบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ยพุ่นพ่อใหญ่แล้วไปพุ่นแล้วไปหาเห็ดผึ้งหวานอย่างเดียวพี่น้องแล้วเก็บอันเห็ดนี่บ่ได้แล้วปวดหลังมามามาเจอดอกหนึ่งแล้วพี่น้องเจอก่อนแล้วเราเขียดไหมมันงามงาม I cut นะ or you make
I want to cut mine.
<laughs> พ่อใหญ่เราบ่เห็นให้ข่อยพ่อใหญ่เราหน่อยใจแล้วว่ามึงเจอก่อนกูอีกแล้วแล้วว่าพี่น้อง <laughs> นั่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่เห็ดน้ำฝน แม่นเห็ดน้ำฝนหรือเห็ดอิหยังพี่น้องเนี่ย เริ่มออกอีกแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยทาก พี่แก้วบ่เอาหรอกจ้า โอ้ยเฒ่าแล้ว โอนแล้ว I not dot take บ่เอาหรอกจ้าเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นเจอจ้ะ นู่น เพิ่นเจออีกสามดอก ดีใจพี่น้องเอ้ย
Oh, too.
Moment, moment พ่อใหญ่ I photo first.
This is brown
Take you cut ด้วยดิ มันเป็นเจอสี่ดอกพี่น้องเอ้ย
แก้ว
เอา cut เอาได้บ่ล่ะนี่พ่อใหญ่เอาไหมเนี่ย เอาไหม
Good, good. The head is good.
โอเค you take.
Yes, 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 yes. Take.
หลายๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย เต็มตะกร้าอีกแล้ว
It's okay.
โอเค Good.
Yes.
ดอกนี้ได้บ่น้อพี่น้อง โอ้ย ได้อยู่จ้ะ เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง เห็ดที่ยายแก้วมักนะจ้ะ นี่อีกสองดอกพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ ยายแก้วเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยายแก้วมักจ้ะ สามดอกเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดคิงดอกนี้เพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้อง เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อจ้ะ เอ้ย พี่น้อง พ่อใหญ่แล้วเจอดอกหนึ่ง อาเทคพ่อใหญ่ อุตส่าห์เจอนำเขาดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเลือดจ้า
<laughs>
พี่น้องนี่อีกดอกหนึ่งงามงามจ้ะ เอ้ย งามจ้ะพี่น้อง งามจ้า โอ้ย พ่อใหญ่แล้วเจอไหมพี่น้อง แล้วว่าแม่นเห็ดคิงบ่ ข่อยว่าบ่แม่น บ่แม่น แม่นอีหลีพี่น้อง โอ้ ได้อยู่จ้ะ เอาไปตากแดด ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง เอ้า พ่อใหญ่ตัดขาค่ะนี่
นี่อะไรอย่างนี้
โอนแล้ว มาตัดขาเร็วๆ พ่อใหญ่ ให้เราตัดขา
Too dry, too dry, too dry. Too much หนอน
หนอน โอ้ย เอาบ่ได้
Dry, dry. Oh, this is never, this is the best.
เห็ดค่ะ อันเห็ดผึ้งเลือดนี่หนอนบ่ค่อยมีพี่น้อง แกงกะแซ่บนำจ้ะ
Head carpenter.
อร่อยเด้ กูดเนาะพ่อใหญ่ โนหนอนเนาะ
กรุบกรุบ
จุ๊บจุ๊บ
กรุบกรุบ
กรุบกรุบ ว้าย ดอกนี่สวย เออ หนอนเหรอ
No.
More more cut more cut ออกอีก เออ นั่นแหละ โอเค Beautiful.
เออ
No problem.
เอาออกอีกพ่อใหญ่ คัด เออ
It's okay.
Rain นะ
No.
Rain come.
No.
Cut ออกไปเลยพ่อใหญ่ คัด เออ คัด
Moment, I clean.
More cut.
Clean, okay.
อือฮึ
Full.
ขอบคุณค่ะ
Full again.
อ๋อ พ่อใหญ่แล้วเจอเห็ดหนังไก่จ้ะเนี่ย ออกแล้ว อุ้ย งามนำพี่น้อง แม่นบ่ แม่นอยู่จ้ะ แต่ว่ายายแก้วบ่เก็บเด้อจ้ะเด้อ พ่อใหญ่ลาวอันฮู้ว่ายายแก้วมักแต่กี้นะ มาใหม่ๆ แต่เดี๋ยวนี้ยายแก้วบ่เอาละจ้า เบิ่งพี่น้อง <laughs> เพิ่นออกนำอันหม่องจอดจักรยานค่ะนี่ ข่อยเก็บจักหน่อยก็ดอกเพิ่นงามแหมพี่น้อง อ่ะ บ๊ายบายดิ กลับบ้านแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะที่มาติดตามดูคลิปยายแก้วกับพ่อใหญ่ด้วยจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า